ไหนดูผลประกอบการสิ ชิมดูดุว่าเป็นจังไดทำสำเร็จไหม มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น อันนี้หนึ่งวันเองนะคะ ลองดูค่ะ เป็นการคั้นส้มผักแป้นครั้งแรกค่ะ ชิมดู โอ้ผ่านผ่านผ่านได้เลยจ้า ประมาณวันที่สองอะจ้ะ น่าจะเปรี้ยวเยอะหน่อยค่ะ ว่าจะเอาไปสักสองวันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครัวแล้วแต่โย่จะหาทำเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ก็เป็นการคั้นส้มผักแป้นครั้งแรกค่ะ ผักแป้นนี่ก็คือเอามาจากบ้านค่ะ แม่ตัดมาให้หนึ่งแปลงเต็มๆเลยค่ะ ทุกคน อันดับแรกเราก็เอามาล้างน้ำก่อนเลยค่ะ เพราะว่าขี้ฟงขี้ฝุ่นดินนี่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เพราะว่าสูตรแม่หนูก็คือ เวลาเอาผักมาอยากเก็บไว้นานๆนะคะ ทุกคนไม่ต้องล้างค่ะ ใส่ถุงมัดปากให้แน่นใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ อันเนี้ยผักแป้นสองอาทิตย์แล้วนะคะ เพิ่งได้เลิกค่ะนำมาคั้นค่ะ แม่บอกสูตรมาค่ะว่าทำยังไงปกติแม่จะทำให้นะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็คือไปงานแล้วก็กลับบ้านสองสามวันค่ะ แม่ยุ่งมากๆ ไม่มีเวลาทำให้ค่ะ แม่ก็เลยบอกว่าอยากกินไหมทุกครั้งที่หนูกลับไปบ้านหนูจะต้องให้แม่คั้นส้มผักแป้นมาให้ค่ะ รอบนี้แม่ก็เลยบอกว่า เอาไปทำเองแล้วกันแม่ทำไม่ทันทำนู่นทำนี่ทำนั่น เพราะว่าแม่คั้นส้มผักเสี้ยนมาให้แล้วค่ะ ก็เลยส้มผักแป้นเอาไปคั้นเอาเองแล้วกัน มันจะได้แบบว่าทยอยกินไปอะค่ะ ทุกคน ก็เลยแบบจัดไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาเลือกค่ะ ดินเยอะมากๆเลยค่ะ จะบอกให้ทั้งดินทั้งหญ้าทั้งใบเหี่ยวค่ะ คัดไปเกือบชั่วโมงค่ะ ทุกคนกว่าจะเสร็จค่ะ เป็นการคัดที่แบบว่านานมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ คัดไปล้างน้ำไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแค่นี้ค่ะที่คัดค่ะ เราก็ใส่เกลือเลยค่ะ ทุกคน จากนั้นเราก็ย้ำย้ำย้ำยองยองยองไม่รู้เขาย้ำเขาย่องยังไงอะค่ะ แต่แม่บอกว่าไม่ต้องคั้นแรงหรอก หนูก็เต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าหนูไม่เคยคั้นค่ะทุกคน ยอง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 ไปค่ะ นี่จ้า พอยองเสร็จมาเบิ้ง โอ้ย เหมือนมันจะเละไปหรือเปล่าคะ นี่แหละค่ะ เวลาแม่ทำไม่รู้จักดูค่ะ ให้แต่แม่ทำให้กินเป็นยังไงล่ะ บัดทีนี้พอมาเฮ็ดเองอะจ้ะ <laughs> หนูก็เอามาล้างน้ำต่อค่ะ ล้างน้ำประมาณ สองสาม น้ำค่ะ ถามว่าล้างทำไมตอนแรกหนูคิดว่าล้างให้เกลือออก แม่บอกว่าจุดประสงค์จริงๆก็คือไม่ให้เหม็นเขียว ถ้าหนูจำไม่ผิดนะ ล้างเพื่อไม่ให้แบบเหม็นเขียว เพราะว่าผักแป้นนะกลิ่นเขาค่อนข้างแรงค่ะทุกคน นี่ค่ะล้างได้แล้ว สองสาม น้ำค่ะ แล้วเราก็ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วแต่เนาะสูตรใครสูตรมันเนาะ แม่บอกว่าบางคนก็ไม่ใส่น้ำตาล ใส่แค่เกลือกับผงชูรส แต่แม่บอกว่าสูตรแม่ใส่น้ำตาลด้วย หนูก็ใส่สามอย่างตามแม่เลยค่ะ เพราะหนูชอบกินหวานเหมือนกันค่ะ แม่บอกว่าใส่น้ำตาลมันก็จะได้นัวๆหน่อยๆ หนูก็ใส่ผงชูรส เกลือ น้ำตาล แม่บอกน้ำตาลไม่ต้องใส่เยอะนะ แล้วเราก็คั้นๆให้เข้าเนื้อกันเลยค่ะ ยั่ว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 ตัวลายตัวลายไปจ้าเรียบร้อยค่ะ ลองชิมน้ำดูแม่บอกว่าเวลาชิมน้ำมาให้เค็มนิดๆค่ะ ทุกคนอ่ะได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ เอาใส่แอบเลยค่ะทุกคน บางทีก็เอาใส่ถุงนะคะ แต่หนูว่ามีแอบหนูก็เลยเอาใส่แอบค่ะ แล้วก็แม่บอกว่าให้ใส่น้ำฝนพออะเจาะ จ้ะหนูยังหนูลืมใส่ทุกคน <laughs> หนูก็เลยอ่ะใส่ตามหลังแล้วกันค่ะ แล้วก็เก็บไว้นอกอุณหภูมิห้องค่ะ ใส่ข้าวสวยด้วยนะคะ แต่ตอนหนูใส่ข้าวสวยอะ่ะ แม่บอกว่าบางคนก็ใส่น้ำซาวข้าวก็ได้ไม่มีน้ำซาวข้าวค่ะ หนูก็เลยใส่ข้าวสวยหุงสุกอะค่ะ ทุกคน